ปวดหลักๆจะเป็นตรงบริเวณสะบักตรงนี้นะคะ แล้วก็มันรู้สึกว่าร้าวขึ้นมาที่บริเวณหัวไหล่ ตรงหัวไหล่ด้านซ้ายแล้วก็ตรงบริเวณสะบักรู้สึกว่าโล่งขึ้นค่ะ เครื่องที่ใช้เมื่อกี้เหมือนจะมีอยู่สามอันนะคะ อันแรกก็คือเป็นอัลตราซาวด์ตอนที่อัลตราซาวด์เนี่ยก็หลักๆจะรู้สึกอุ่นๆ แล้วก็หน่วงๆนะคะ อาจจะมีบางจุดที่รู้สึกว่ามันมันร้อนแล้วก็จี๊ดขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่าอยู่ในระดับที่ไม่ไม่ไม่ได้ถึงกับแบบเจ็บมาก อันที่สองเครื่องที่ใช้เนี่ยก็คือ PMS PMS เนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกเหมือนกล้ามเนื้อกระตุกตลอดเวลา ถ้าสมมุติว่าตรงแรงแม่เหล็กอะค่ะเขาไปโดนตรงจุดที่เราปวดมันก็จะรู้สึกหน่วงๆขึ้นมา อาจจะมีบางจุดที่บริเวณผิวมันรู้สึกว่าอุ่นๆหรือร้อนๆขึ้นมานิดนึง แล้วก็พอย้ายตำแหน่งหัวโผล่เนี่ยก็รู้สึกว่าดีขึ้น อันที่สามที่ใช้ก็คือเป็นเป็นเหมือนประคบร้อนค่ะ ปกติเวลาเรารักษาเรื่องกล้ามเนื้อที่มันปวดตึงโอเคเรามีหลายวิธี แต่ว่าที่ทำวันนี้ค่ะ โดยรวมค่อนข้างดี ก็เห็นผลค่อนข้างชัดหลังทำรู้สึกว่าโล่งแล้วก็สบายขึ้น แล้วก็มันอาจจะมีรู้สึกไม่ค่อยสบายบ้างในขณะที่ใช้เครื่องมือ แต่ว่าพอหลังจากทำเสร็จก็ก็รู้สึกดีค่ะ ไม่ได้เจ็บเท่ากับการฝังเข็มที่เคยทำมา ค่ะ